โจจิซีเคร็ทยัง และเลมอนมีจัดงานเปิดตัว สอง แบรนด์สินค้าส่งท้ายปีภายใต้ชื่องาน สวยปังส่งท้ายปีโจจิเลมอนมี Celebrity Present พร้อมเหล่าศิลปินดารา หก พรีเซนเตอร์ รวมฉลองความปังส่งท้ายปี มุกดานรินทร์รักษ์ ออกัสวชิรวิชญ์ พีพีปุญปรีดี ลีฐานัฐ บุ๊คโกะธนัทพันธ์ และมะตูมเตชิน เมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริษัทโทฟูสกินแคร์จำกัด ผู้ผลิตสินค้าและจำหน่าย สอง แบรนด์ดัง โจจิซีเคร็ทยัง และเลมอนมี จัดงานเปิดตัวแบรนด์สินค้าโจจิซีเคร็ทยัง และเลมอนมี สวยปังส่งท้ายปีโจจิเลมอนมี Celebrity Present จัดหนักจัดเต็ม เอาใจนักช็อปสาย beauty อลังการสมเป็นงานฉลองส่งท้ายปีด้วยเหล่าศิลปินดารา หก พรีเซนเตอร์ รวมฉลองส่งท้ายปี มุกดานรินทร์รักษ์ ออกัสวชิรวิชญ์ พีพีปุญปรีดี ลีฐานัฐ บุ๊คโกะธนัทพันธ์ และมะตูมเตชินค่ะ พร้อมโชว์เปิดตัวสุดยิ่งใหญ่และไฮไลท์สุดพิเศษ Special Guest นักแสดงจากซีรีส์ Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติด ณ EVEANDBOY สยามสแควร์วันค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เป็นโอกาสดีเนาะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีๆเลยที่แบรนด์โจจิเรา แล้วก็แบรนด์เลมอนมีนะคะ กับร่วมกับน้องๆพรีเซนเตอร์ทุกคนเลยที่มาทำกิจกรรมร่วมกับ EVEANDBOY นะคะ ก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นโรงงานเราเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าเองนะคะเราก็จัดจำหน่ายเองแล้วก็มี เราพรีเซนเตอร์เนี่ยมาช่วยการันตีนะคะคุณภาพของสินค้า นะคะในวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะที่เราได้มาร่วมงานกับ EVEANDBOY เนาะแล้วก็จริงๆเราจัดกิจกรรมร่วมกันตลอดปีอยู่แล้ว แล้วก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดี มากๆเลยมีลูกค้ามาค่ะมาร่วมจอยกิจกรรมกับเราเยอะมากวันนี้นะคะก็ก็ทางเราก็ในนามบริษัทโทฟูนะคะโทฟูสกินแคร์แล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าของแบรนด์โจจิแล้วก็เลมอนมีด้วยก็ให้สัญญากับลูกค้าทุกท่านนะคะว่าเราจะตั้งใจนะคะผลิตภัณฑ์ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพนะคะเราก็
ใช่ค่ะ
จะจำหน่ายให้กับลูกค้าแบบนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณพรีเซนเตอร์ทุกคนเลยวัน
โอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
นี้นะคะ
มากเหมือนกันค่ะขอบคุณ
ที่
ขอบคุณนะคะ
มากเหมือนกันค่ะ
ที่แบบให้ความเชื่อมั่นเนาะแล้วก็ได้ลองผลิตภัณฑ์ของเราทุกคนแล้วก็พรีเซนเตอร์ที่เราคัดมาทุกคนก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพนะคะที่แบบทดลองทดลองสินค้าของเราจริงๆแล้วก็ช่วยกันโปรโมทจนแบบว่าลูกค้าให้ความเชื่อมั่นได้รับการตอบรับที่ดีมากๆวันนี้กับทาง
ขอบคุณค่ะ
EVEANDBOY ก็ขอบคุณ EVEANDBOY แล้วก็ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณพี่สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะที่วันนี้มาช่วยโปรโมทเนาะสินค้าของเราที่มาช่วยกัน จอยงานวันนี้นะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่งั้นให้แต่ละคนเป็นพรีเซนเตอร์ตัวไหนยังไงบ้าง
เออ
อ่า
ต้องถือไหมต้องมีถือไหม
เออ
มีของสินค้าเรามีบุ๊กบอกว่า
ของ ของบุโกะค่ะเป็นโจจิเจลลี่มาร์คมาร์คเนื้อใสนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์มาร์คหน้านะคะ ที่ยอดขายอันดับหนึ่งที่ EVEANDBOY ค่ะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมี ห้า สูตรด้วยกันทุกสูตรนะคะ จะมี คุณสมบัติทำให้ผิวของเรานะคะ ดูแข็งแรงขึ้นกระจ่างใสขึ้น และก็ที่สำคัญ glow นะคะขึ้นด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบผลิตภัณฑ์นะคะโจจิเจลลี่มาร์ก็สามารถซื้อได้แล้วนะคะ ที่ Eve and Boy ทุกสาขาค่ะ
เป็นมาร์กหน้าที่เป็นเนื้อเจลลี่จริงๆ
ใช่ค่ะ เป็นเนื้อเจลลี่จริงๆนะคะ ไม่ใช่วุ้นค่ะ เป็นเจลลี่จริงๆพูดเลยใช้เอง แล้วก็กล้าการันตีด้วย
ค่ะของพีเป็นแบรนด์เลมอนมีค่ะ เป็นแบรนด์เครื่องสำอางน้องใหม่ที่ทำผลิตขึ้นมาเพื่อต้องการจะตอบโจทย์ทุกความสวยเลย เพราะว่าเรามีหลากหลายหมวดหลากหลายสีมาก ไม่ว่าจะเป็นหมวดตา หมวดแก้ม หมวดคิ้ว หมวดปาก แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ด้วย คือเรียกว่าเดินเข้าหนึ่งเลมอนมีคือจบครบทุกความสวยที่หน้าเลยค่ะ
อืม จริง
ครับของมะตูมนะครับก็เป็นเรื่องของกลิ่นกายเนาะก็คือโจจิ Eau de Parfum ครับเป็นน้ำหอมนะครับห้าอะไรนะครับหอมมาก
เออเดี๋ยวรอให้นักข่าวถามส่วนตัวเลย
เอาเป็นว่าถ้าไม่อยากโสดก็โปรดฉีดนะฮะ
เออ
โจจิ Eau de Parfum ครับมี ห้า กลิ่น ห้า สไตล์ตาม character ของมะตูมเลยนะครับ มีหวานมีเปรี้ยวมีซ่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็บอกเลยว่ากลิ่นน่ะติดทนยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยนะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับกับโจจิ Eau de Parfum ครับ
ของการเป็นอะไรลูก
ออกัสค่ะ
อะไรครับ
โจจิคอลลาเจนครับผม
เออ
ใช่ก็เอ่อเนี่ยกดดันอีก
มาตูอย่าไปแกล้งน้อง
อะไรฉันมองหน้าเขา
เออ
ก็ก็ของกันก็เป็นอาหารเสริม
ไม่ถึงจิ้นหมูอ่ะ
ใช่แบบแบบชงดื่มก็มีสามสูตร
ไม่ฟังน้องเลย
เออ
ผมไม่ฟังน้อง
โจจิคอลลาเจน
ใช่ครับ
ดีมีกี่สูตรลูกมีกี่สูตร
เป็นอาหารเสริมมีสามสูตรครับ
มีสูตรอะไรบ้างครับ
ชงดื่มครับแบบกลูต้าคอลลาเจนครับแล้วก็ไวต้าซีแล้วก็ astaxanthin คิว เท็น plus
อันนี้ก็ขายดีนะครับ คุณทุกทุกๆท่านเลยต้องบอกว่ายอดขายอันดับหนึ่งเหมือนกัน
ครบจบในแบรนด์เราเลยเนาะ
ครบจบจริง ๆ แล้วค่ะหนูน้องมุกดาลูก หนูเป็นพรีเซนเตอร์อะไรคะ
ผมสวยมาก
เออ
ชัดเจนค่ะโจจิเคราตินทรีทเมนต์มาค่ะ
เออ
เป็นแบบ charcoal ค่ะทำจากผมเสียให้กลายเป็น
เห็นว่ามีบำรุงมีอะไรด้วยใช่ไหมจ้าลูก เออ
ใช่ค่ะ อันนี้จะบำรุงไปในตัวเลย
เออ เห็นไหมล่ะผมดกดำสวยเลิศน้องลีค่ะลูกหนูเป็นพรีเซนเตอร์อะไรคะลูกค่ะ
ซองคู่หู
ผู้มันเป็นพิธีกรด้วยเหมือนกันนะเนี่ย
ก็จะตอนนี้มีห้าสูตรนะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝ้าจุดด่างดำนะครับผิวเนียนใสกระชับรูขุมขนมีหมดแล้ว สามารถจบได้ในหนึ่งเดียวครับฝากด้วยครับ
นะเพราะฉะนั้นนะคะก็แบรนด์โจจิแล้วก็เลมอนมีก็นะคะมีครบหมดเลย ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้บริหารนะคะ เป็นผู้จ้างนั่นแหละ แต่อยากช่วยผู้บริหารผู้บริหารเขินเออเออ
ปีหน้าทุกคนอยู่ครบ
อุ้ยเอ่อจริงจริงๆแอบมีกังวลเพราะว่าผู้บริหารตัวจริงอยู่ข้างล่างนะ ก็คือน้องโจจิ ซึ่งถ้าเขาถ่ายรูปกับใครได้ต่อสัญญาครับ
ซึ่งวันนี้โจจิถ่ายกับบุโกะแปดล้านห้าแสนรูปแล้ว
แต่ไม่ยอมถ่ายกับมะตูมนะฮะ
ถ้าถามน้องว่าคนไหนคือพี่บุ๊กโกะคนไหนคือ
คนไหนพี่บุโกะคะ
คนไหนพี่โกะคนไหน
ที่ไหนอ่ะ
คนไหนพี่มะตูมคนไหนพี่มะตูมคนไหนพี่มะตูม มองข้ามเลย
มอง เอาคุณดาแล้ว
หาไม่เจอหาไม่เจอ
อ่ะอยากให้ผู้บริหารฝากผลิตภัณฑ์แล้วก็แผนการตลาดปีหน้าว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ปีหน้านะคะ เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้นอีกในอนาคต ซึ่งการันตีได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพจริง ๆ เพราะว่าเราผลิตเองควบคุมคุณภาพมาตรฐานเองนะคะ แล้วก็พรีเซนเตอร์ก็ยังอยู่ครบค่ะ แล้วก็จะมีพรีเซนเตอร์เพิ่มด้วยในปีหน้าอ่า
อ่า
ค่ะ รับรองว่าเราจะมีกิจกรรม
เออ
มีผลิตภัณฑ์ที่ดี มีพรีเซนเตอร์ที่น่ารักนะคะเอามาเสิร์ฟให้ลูกค้าตลอดปีเลยค่ะสำหรับปีหน้าค่ะ
เย่ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
คุณน้อง